สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
ผมนาวินต้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสายฝนชีช้างค่ะ ต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงเรื่องจริงของคนบันเทิงค่ะ
ค่ะวันนี้นาวินต้าไม่ได้มาช่วยเราอ่านข่าวนะคะ <laughs> แต่วันนี้ค่ะจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับละครเรื่องฝันรักฝันสลายนะคะ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ออกอากาศไปแล้ว 5 ตอนแล้วนะคะ
อ๋อ5 ตอนแล้ว
คุณผู้ชมเองก็คงจะได้ชมกันแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
คะเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าสำหรับบทบาทของผู้กองปกรณ์เนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยที่ต้าเนี่ยมาร่วมงานกับทางช่อง3
ครับดีใจครับยินดีมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทางช่อง3เป็นเรื่องแรก
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทำไมทางค่ายยูม่าเลือกเราที่จะเล่นบทนี้คะแล้วก็โทรศัพท์ไปหาเราแล้วเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานเป็นครั้งแรกจริงๆแล้ว
ค่ะ
เคยพบเจอกันตามงานอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
ค่ะ
กับทางอายุเนี่ยก็รู้จักกันอยู่แล้วเคยเจอกันอยู่แล้วนะแต่พอได้มาใกล้ชิดกับทีมงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกคนที่อยู่มากก็รู้สึกประทับใจ
อืมค่ะค่ะต้องถามไถ่บทก่อนไหมเวลานาวินต้าจะรับเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ จริงๆแล้วก็เป็นคนเลือกพอสมควรนะสำหรับงานที่รับเนี่ยก็จะเห็นว่า
เออ
รับงานไม่เยอะ
ค่ะ
แล้วก็ปีหนึ่งก็มีละครได้อย่างมากก็เรื่องนึงอะไรเงี้ยหนังสัก
ค่ะ
อืม
เรื่องนึงจริงๆตั้งเอาไว้อย่างนั้นนะครับเพราะผมเองก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างอื่นต้องทำด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะ
ค่ะ
และสำหรับเรื่องนี้เป็นตำรวจ
เรื่องนี้ก็รับบทเป็นตำรวจจะเห็นว่าในบทบาทเนี่ยอาจจะเคร่งขรึมมากเลย
ค่ะ อืม หน้าตึงตลอดเลยค่ะ
<laughs> หน้าตึงเนี่ยก็คือหน้าเด็กใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวด้วยค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วเครียดหน้าตาเครียดมากเลยก็คือแบบเขาจะแบบ
อืม
จริงๆบุคลิกเราเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้เลยนะเราเป็นคนสนุกสนานนะเป็นคนชอบพูดชอบคุยอะไรเงี้ยแต่ผู้กองอุปกรณ์เนี่ยพูดน้อย
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็ จริงจังกับงานตลอดเวลาเหมือนจริง่จังกับบางเรื่องตลอดเวลาคือคิดว่าตัวเองทำงานตลอดเวลาก็
ใช
อืม
จะไปดุคนโน้นทีไปว่าคนนั้นทีอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ รักในงานของตัวเองแล้วก็แบบซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ตัวเองจริงๆอะไรประมาณ
ค่ะ อืม ทีนี้ต้องทำยังไงคะเวลาเข้าฉากให้หน้าแบบเคร่งขรึมตึงตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องคิดแต่เรื่องงาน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 
<laughs>
<laughs> อย่างเดียวครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วตอนที่เริ่มถ่ายทำเนี่ยก็รู้ว่าได้มาเล่นบู๊
อืม
ก็อยากที่จะ ใช้
ศักยภาพ
ศักยภาพหมายถึงว่าใช้ความเป็นตัวเราให้มากอะไรเงี้ยนะผมก็บอกกับผู้กำกับว่าเนี่ยขอวิ่งเยอะๆได้ไหม
อืม ค่ะ ใช้ความฟิต โอ้โ
โอ้
เอาแบบวิ่งไม่หยุดเลยอ่ะเอาแบบทำได้แน่นอนนะรับรองว่า
ห ค่ะ
ระยะเวลาที่กล้องจะถ่ายเนี่ยมันไม่มีทางมากเท่ากับที่ระยะเวลาที่ผมวิ่งได้หรอกแล้วผมวิ่งได้เร็วกว่านั้นเยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
โอ้
โอ้
ประมาณนี้
โห
คือเพราะเราฟิตมากตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผู้กำกับอาเมาก็จัดมาเลยครับ
สมใจ
เออ
เอากล้องมาขึ้นตุ๊กๆฮะแล้วก็ให้ผมวิ่งไล่ตามตุ๊กๆเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆวนอยู่รอบ้
โอ กี่กิโลได้คะ พอจะจำได้ไหมคะพี่ต้า
ก็น่าจะสัก 3-4 กิโลได้ฮะ
ธรรมดาสำหรับ
ค่ะ
เฮ้ย
คนแข่งไตรกีฬา
นิ่งๆเลย สบายๆแต่ว่า ภาพก็ออกมาสวยดี
อืม
ก็จะเห็นว่าถ้าใครดูรู้สึกตอนที่แล้วและตอนนี้ด้วยนะ
ภาพ เหมือนภาพเหมือนภาพยนตร์เนาะการถ่ายภาพเนี่ย
อืม
จะเห็นว่ามีวิ่งเยอะมากแล้วก็วิ่งเป็นไล่ล่าคือวิ่งไล่รถยนต์ที่ขับไปแล้ววิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆด้วย
อืม
ก็
อืม
แล้วถาม
น่าตื่นเต้นดี
aofsupanat บ้างไหมเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ย
ออฟบอกว่าพี่วิ่งเลยฮะเดี๋ยวผมไปดักรอข้างหน้า
อ๋อ
ไปเจอข้างหน้า
นี่ มิน่าล่ะเขาเลยบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะเขาเห็นต้าเนี่ยเป็นไอดอลของเขานะในเรื่องของการออกกำลังกาย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่เพราะว่าถูกแบบว่าวิ่งจากละครเรื่องนี้นี่เองนะคะ
เขาเลยมาฟิตหุ่นเลย
อืม
เขาก็เป็นไอดอลของผมมากเลยครับเพราะว่า ตอนช่วงพักกองพักเบรกเนี่ย
ค่ะ
เรามีของกินไม่ขาดนะครับ น้องออฟเนี่ยเขาจะมีแฟนคลับของเขาที่โอ้โหเขาเอาขนมเอาอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
ค่ะ
ค่ะ
หอบหิ้วมาให้ผมก็
เออ
อืม
วิ่งเสร็จผมก็กินไงฮะ
เออ
กินเสร็จก็วิ่งต่อได้
อ๋อ
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
อา
ได้อะไรบ้างคะจากการเล่นละครเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเนื้อเรื่องราวก็เป็นหน้าที่ในเรื่องของความรักด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่อพยพเข้ามาในประเทศไทย
ความฝันด้วย
ความฝันด้วย
ครับ เรื่องฝันรักฝันสลายเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกก็คือคนเรามีฝันแล้วไม่ได้ทำไม่ได้อย่างที่ฝัน
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าถามว่าจริงๆมันก็เหมาะกับสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันเหมือนกันนะที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของคนอพยพคนที่ลี้ภัย
ค่ะ อืม
อืม
human trafficking นะ
ค่ะ
ค่ะ
คือคำนี้นะคือคำที่การค้ามนุษย์เนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงๆแล้ว ถ้า คนไทยหรือทุกคนที่ได้ดูนะครับ ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะเพราะว่าเชื่อไหมครับ
ค่ะ
ในขณะนี้เนี่ยมีคนกว่า30ล้านคนในโลกเนี่ยที่ถูก
ค่ะ
เป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์
อยู่ในขบวนการอืม
ถูกค้ามนุษย์
ค่ะ
ในทางใดทางหนึ่งก็ตามครึ่งหนึ่งนะฮะหรือมากกว่าครึ่งด้วยซ้ำเป็นเด็กนะ
ค่ะ โอ
อืม
คืออายุต่ำกว่า15
้
ค่ะ
14ถึง 15แล้ว
ค่ะค่ะ
มากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะอายุประมาณสักเนี่ยจนถึง25ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีคนที่
ค่ะ
เขาต้อง ถือว่าเป็นเหยื่อในการค้ามนุษย์เนี่ยเยอะมากแล้วเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆในของโลกนี้ในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่บางทีเรามองข้ามไป
เออละครเรื่อง
อืม
ในประเทศไทยด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาด้านนี้
นี้ก็ ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เยอะมากพอสมควรจากการสำรวจของ
องค์กร
UNHCR อะไรเงี้ยนะ
อืมค่ะ
ก็
เรื่องนี้ก็จะสะท้อนให้เห็น
สะท้อนให้เห็นครับในแง่มุมต่างๆเพราะว่าในการที่มีการค้ามนุษย์เนี่ยเรื่องของการค้าประเวณีก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆเลยอ่ะคือค้ามนุษย์เพื่ออะไรเพื่อนำ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอามาค้าประเวณีเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
นำเอาไปใช้เป็นแรงงานในทางใดทางหนึ่งเพื่อนำเอาไป
เออ
ค้าขายเรื่องของอวัยวะมนุษย์หรืออะไรเงี้ยนะจริงๆดูโหดร้ายนะครับแต่เป็นเรื่องจริงเลย
อืมโหมัน ค่ะค่ะ
เออ
เรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆ
แต่ว่า ละครเนี่ยก็จะนำเข้าโครงตรงนี้มานะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การนำเสนอก็ยังคงเป็นเรื่องราวของละครที่จะต้องมีตัวของพระเอกตัวของนางเอกอะไรอย่าง
ครับ
ความ
เงี้ยนะคะความ
ครับ
สนุกสนาน
สนุกสนานที่จะ
ใช่
ใส่เข้าไปในเรื่องของการดำเนินเรื่อง
ครับ
ใช่ไหมคะ
การไล่ล่าที่แบบโอ้โหตื่นเต้นเร้าใจ
ตื่นเต้น
มุมมองใช่มุมมองของละครมันก็เป็นมุมมองที่มันมีดราม่ามีอะไรนะ
เออ
ค่ะ
ครับสำหรับบทบาทของผู้กองมกรเนี่ย
อืม อืม
เขา เป็นคนที่หน้าที่เนี่ยต้องทำหน้าที่ให้ดีที่
เรื่องของหน้าที่
โอ้
สุดแต่ว่า
ความรักอีกละ
เขาเนี่ยดันไปรักกับคนที่เขาต้องการจะจับมันเหมือน
ค่ะ
ขัดแย้งเนาะ
มันขัดแย้งใช่ฮะเพราะว่า
เออความสนุกอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ
แต่เนี่ยความสนุกมันอยู่ตรงนี้ไง
ใช่แล้วเขาจะเลือกอะไร
ใช่ว่าการดำเนินเรื่องเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม
ท้ายที่สุดแล้วยังไงเนี่ยความถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องมาด้วยเหมือนเช่นเดียวกัน
ใช่ครับครับฮะ
ใช่ไหมคะเออ
จนก็อยากให้ติดตามกันไปจนถึงหลังๆนะครับมันจะถึงจุดที่
อืม
ผู้กองมกรเนี่ยเขาจะต้องเลือกแล้วระหว่าง
อ่า
ค่ะ
แบบเอ๊ะฉันจะทำหน้าที่ตำรวจต่อไปดีหรือว่า มันฉันทำไม่ได้แล้วอะไรประมาณเนี้ยมันก็สนุกดี
อืมค่ะ ขอถามความฝันของต้าหน่อยนะไม่เกี่ยวกับผู้กองแล้วนะเพราะว่าเราเห็นว่าต้าเองเนี่ยนะคะมีความฝันเยอะแล้วก็ประสบความสำเร็จในความฝันและเป็นไอดอลของหลายๆคนด้วยนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตตอนนี้มีความฝันอะไรอีกไหมคะ
ครับ ครับครับ ก็ขอฝันให้โลกนี้สงบสุขนะฮะ <laughs> จริงๆไม่หรอกครับก็ ผมก็เป็นคนที่ ตั้งใจแล้วก็พยายามในทุกๆเรื่อง
ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันได้เห็นออกไปเนี่ยก็เป็นผลลัพธ์ของความที่เราภาคเพียรแล้วก็พยายามในเรื่องหนึ่งอยู่อย่างจนผลมันอ้องงอกเงยออกมาเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
เองจริงๆแล้วผมก็เชื่อฮะในเรื่องของการที่เราตั้งใจกระทำในทุกๆวันให้มันดีแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาดีเอง
อืม อ๋อค่ะแล้วเรื่องของลูกน้อยที่จะลืมตาดูโลกล่ะคะเออ
ใช่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวใช่ไหมคะพี่ต้าที่
ค่ะ
ใช่ครับ
โฟกัสเนาะ
ตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องครอบครัวมากนะครับก็
ค่ะ กี่เดือนแล้วคะ
ภรรยาผมเนี่ยท้อง7 เดือนแล้ว
7 เดือนแล้ว
ครับแล้วก็คือจะลูกเนี่ยจะออกมาตอนช่วงเดือนกันยา
อืม
ค่ะ
เนี่ยดูหน้าเขาสิ
โอ
โอ้นี่เห็นจมูกเห็น
้
น่ารักอ่ะ
ตา
ดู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 ความเป็นพ่อเราพูดถึงลูกตัวเอง
คนอะไร
แล้วเห็นหน้าชัดมากเลย
นะ ผู้ชายผู้หญิงคะพี่ต้า
จริงๆแล้วเราทราบคุณหมอทราบแล้วนะครับแต่ว่าเราบอกให้หมอปิดกับเราเป็นความลับเพราะเราอยากลุ้นนะจะมา
ค่ะ อยากลุ้น
ค่ะ
ลุ้นทีเดียว
อืม
ก็คือตอนนี้เป็น Family Man มากเพราะว่าพาคุณแม่พาลูกในท้องไปเที่ยวตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่มัน
ทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็สวีทมากด้วย
นั่นน่ะสิครับก็คือตัวภรรยากับตัวผมเนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวเราพอลูกเราออกมาแล้วเนี่ยเราคงจะยุ่งมากเลยเนี่ยโดย
ตัวภริตัวภริ อืม
ค่ะ
เฉพาะภรรยาเนี่ยเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้เที่ยว
อ๋อ
มากๆผมก็ต้องให้เขาเที่ยวเต็มที่ครับแล้วพอลูกน้อยออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ค่ะ
คงจะเป็นตอนที่เราจะต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่
นี่ ดูท้องยังสวยเสียอยู่เลยนะคะคุณภรรยา
อ๋อค่ะ ต้องรอเดือนกันยายน
ค่ะ
ครับเดือนกันยาจะออกมาแล้ว
แล้วน่ารักมากพี่ต้าปกติเป็นคนควบคุมอาหารใช่ไหมคะแต่พอภรรยาท้องก็กินเป็นเพื่อนกัน
ครับก็จะรอดไหมล่ะฮะรอด <laughs> แล้วภรรยาผมเนี่ยเขาชอบกิน พิซซ่ามาก
อืม
คือผมก็ไม่เข้าใจว่าปกติเขาก็ไม่ทานเลยนะครับแต่
ค่ะ
พอท้องปุ๊บเขาจะทานพิซซ่าเยอะมากแล้วพิซซ่าเนี่ย มันดีตรงนี้แหละฮะ
ค่ะ
ดีตรงที่ว่ามันสั่งได้ตลอดเวลา
ที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ครับก็คือเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องกินพิซซ่าเป็นเพื่อนเขาใช่
เป็นเพื่อนด้วยใช่ไหม
เป็นความน่ารักของคุณพ่อ
เพราะถ้าไม่กินแล้วเขาเดี๋ยวเขาไม่ทานไงฮะเราก็
เออ
อ๋อ
เป็นห่วงเขาเป็นห่วงลูกอะไร
ร้องเพลงให้ลูกฟังด้วยค่ะพี่แหม่ม
โอ้โหลูกออกมานี่ต้องอารมณ์ดีมากเลยนะ
ใช่
<laughs> ใช่
ร้องยังเลือกเพลงยังไงคะ
ผม <laughs> ก็ร้องกันตามมีตามเกิด <laughs> เอาเท่าที่ร้องได้
อุ๊ย
นี่เป็นคลิปมืดๆที่เห็นอยู่นี้คือกำลังร้องเพลงให้ลูกฟังลูกในท้อง
ค่ะ
แหมอายจังเลยเนี่ยทำไมเอามาเผยแพร่ขนาดนี้
อ้าวก็เผยแพร่
ความน่ารักไง
อวบมาจากไหน Instragram
ใน Instragram
อินสตาแกรมของภรรยา
ไง
ผมบอกอย่าไปออกได้ไหม
ค่ะก็ยินดีด้วยนะคะกับว่าที่คุณพ่อเดี๋ยวจะเห็นลูกน้อยแล้วเดือนกันยายนนะคะส่วนผลงานค่ะก็ติดตามได้นะคะทางช่อง3นี่แหละค่ะฝันรักฝันสลายนะคะก็ลองดูว่าความฝันของตัวละครทุกตัวเนี่ยจะสมหวังหรือไม่นะคะและตัวของคุณเองมีฝันอะไรก็ทำความฝันนั้นให้เป็นจริงนะคะ
ครับครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ต้ามากค่ะติดตามกันได้ค่ะ 1 ทุ่ม 5 นาทีทางช่อง3แล้วก็ช่อง33นะ